นะครับก็สวัสดีนะครับ วันที่ 25 ตุลานะครับ วันนี้เราทำเป็น smoke ด้วยนะครับ เป็นควันนะครับ มาเป็นเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ไฟไหม้อะไรนะครับ เรามาทำเป็น smoke นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเป็น power amp ประกอบ power amp บริษัทเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มานำเสนอนะครับวันนี้นะครับ ก็ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ เช่นเคยนะครับ ร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับหลายท่านจะรู้ดีนะครับ ก็ถ้า ก็ไม่ได้ของแน่นอนอ่ะถามเก็บปลายทางนะครับ ผมไม่มีปลายทางใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ปลายคางเช่นเดิมนะครับ FC ทางมุกดาหารรู้ดีนะครับ ขอบคุณเช่นเคยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนและกดติดตามนะครับ มาตลอด ในช่วงหลายเดือนมานี้นะครับ ผมก็ เรามีของมานำเสนอเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ power amp ไม่กี่แท่นนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกไมค์สายลำโพง นะครับ ไมค์สายลำโพงนะครับ ก็เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ ประมาณนี้เลย เนาะ ก็ท่านใดสนใจตัวไหนก็ค่อยสอบถามมาอีกทีนะครับ ผม ก็มอไซค์ไม่ได้ขายนะครับ มอไซค์คันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งอยู่ข้างวัดนะครับ เอามาจอดขวางทางนะครับ ก็ฮอนก็มีนะครับนี่ ตัวนี้เป็นโรเยลนะครับ ทั้งปากและตูดแล้วก็มีกล่องให้ด้วยนะครับ1,200นะครับ ตัวนี้คู่หนึ่งนะครับ ก็ทีมงานวันนี้ว่างนะครับ ก็จับปลาในถังนะครับ ที่เลี้ยงไว้ดูอาจารย์ทีบยกนิ้วมือแล้วนะครับอาจารย์ทีบออกคลิปสักคลิปไหม เอาแค่นี้พอบอกอาจารย์ทีบนะครับ โอ้ ก็เรามีปลานะครับ วันนี้จะปิ้งปลานะครับ หลังเที่ยงวันแล้วเราก็ปิ้งได้นะครับ ผมเพราะว่า วันพระเล็กน้อยก็มันไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันพระนะครับ ผมก็เลยแล้วเลยเที่ยงวันแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว
พระไม่ฉันนะ
ก็เอาเป็นว่าร้านเราไม่มีเก็บปลายทางใดๆทั้งสิ้นพี่เป้สายพ่วงอะ มีไหม สายพ่วง connect อะ สายพ่วง connect อะเอามาสะพายข้างสักสองสามอันก็ได้ ที่ใส่ Speakon แล้วอะ เออไอกับไอสามอันนั้นอะไอตัวออกสามอะสีแดงอะ เอามาเหลือกี่อันเหลือสองอันนะครับเออเอามาด้วยอ่ะพี่เป้เอามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เป้นำเสนอนะครับ วันนี้รอนะครับ วันนี้
ครับผม
นะครับ วันนี้สงสัยน่าจะได้กินยามานะครับ วันนี้หน้าตาสดใสนะครับ ปกตินี่ดูไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้กินยานะครับ วันนี้กินไม่พอนะครับ ท่านดูดด้วยนะครับ ดูดยาด้วยกินด้วยนะครับ ผสมน้ำอาบด้วยหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นขายได้เรื่อยๆอยู่เกือบหมดแล้วเอาพี่เป้กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงก่อน
รักแฟนเพลงนะครับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมนะครับ
พี่น้องประชาชนพี่เป้มาแล้วนะครับ
สวัสดี FC มุกดาหารเลยนะครับปลายคางครับนี่ปลายคางเลย
อ่ะ ปลายคาง
นะครับ
ห้ามถามหาปลายทาง
ครับผม
โดนปลายคางประกับมุเลย
นะครับ
หน้าคว่ำหน้าหงายเลยนะครับเนาะเอ๊ะบางท่านอาจจะเห็นไกลๆยาวๆไกลๆนู่นผมชี้เป็นเครื่องปั่นไฟดีเซล 5.0 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้สภาพไม่เอี่ยมเลย 99% แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเก่าเก็บละ เก็บมาหลายเดือนก็แบตเตอรี่จะเสียนะครับ ตัวนั้นอยู่ 12,500 บาทนะครับ ขายไม่แพง เอากำไรแค่ 7-8 ล้านนะครับ เอากำไรไม่เยอะนะครับ ขายเครื่องปั่นไฟอันเดียวนะครับอ่ะพี่เป้นำเสนอเลย
ครับผมวันนี้
เสนอนี่
มี power ตัวนี้เป็น แอมอะไรนะ
ฟกแลบ
โฟกแลบนะครับรุ่น 1200 LS นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติเด้อครับผมนี่นะครับ
6,500 บาท
6,500 บาท มาดูไส้ในเด้อนี่แต่ในหม้อแปลงก็ไฟ 60 060 เด้อเป็นหม้อแปลงอะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ยหม้อแปลงอะไร
เนื้อมาแปลงซีโค
ซีคอนะครับไม่ซีคอรภูมินะครับผม
ซีโคไม่ใช่ลำดวนไม่ใช่สังขะ
นะครับ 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 ก็ตัวนี้ดัน 12 นิ้วนะครับผม 12ข้างละ 3 4 ดอกได้
ยี่หลายคนเอาไปใส่18ไว้3นี่ข้างละ2กระติกเฮฟเลยบัด
ก็ 18 voice 4ข้างละ2ถึง3ดอกได้เด้อนะครับแรงนะผม test แล้วเนี่ย
ไว้ 3แรง
นะครับ
แรงครับค่ายนี้เดิมๆเลยเนาะพี่เป้
ยัง ครับยังไม่รวมส่งเด้อครับผมยังไม่รวมส่ง
อ่ะเดิมๆ 6,500 บาท
นะครับ นะครับ
เจื้อเลย
ตัวนี้เป็นรุ่น
โอ้
3,600นะครับ
3,600
เนี่ยครับ3,600ตัวโฟกแลบเหมือนกันนะครับผมนี่8,500 บาทนะครับ8,500 บาทฟังเด้อครับ ไม่รวมส่งเด้อนี่มาดูไส้ในนะครับหม้อแปลง
ใส่ในนี่หม้อแปลงใหญ่มาก
นะครับ หม้อแปลงใหญ่เด้อนี่จะนับ
อืดจะนับทมคลัง
นะครับ
อันนี้เป็นที่อาจารย์บิน
นี่ นะครับ
สวยๆใหม่ๆเลยกี่คู่กี่คู่
มวยใหม่ๆเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ
12 คู่นะครับ
สองคู่นะครับ
อันนี้มีบนกับล่างเลยนะครับ
บนกระล่างครับผม
เนาะบนล่างเนาะ
บนกระล่างครับผมซื้อเลยนะครับ งวดนี้นะครับผม
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ครับบนกระล่าง
8500 ออกแล้ว
นะครับออกแล้วนะครับงวดนี้ก็เหลือ85นะครับพี่น้องนะครับ
85 นะครับจัดเลย
ร้านมันนี้ไม่เคยบอกหวยนะครับ บอกหวยด้วยนะครับ85นะครับ
ไม่ได้บอกอันนี้เราเฉยๆเราไม่ได้บอกเลยท่าน
นะครับ อ๋อครับผม นะครับแต่ถ้าออกก็ตามนั้นแหละครับผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าออกก็อย่าลืมนะครับ M100 1 ขวด
ครับ นะครับผม มาถึงอ่ะตัวนี้เป็น P พันเด้อครับ
อ่ะ โรยัล P พันนี่นะครับใกล้ๆเลย P พันนี่เคยอย่างนี้เคยอย่าง
นะครับ นี่ นะสภาพ นะครับ
ตู้ขลัง
3,200 บาทนะครับ ผมตัวนี้ไม่เดิมนะครับเป็นเวทสังเกนสังเกนนะครับสังเกน
ตัวนี้สเกนเบอร์ใหญ่
นะครับสังเกนเบอร์ใหญ่
สเกนเบอร์ใหญ่เอาเป็นว่าใช้งานได้ปกติ
นะครับ ใช้งานปกติตัวนี้ตำนี้คือไฟไม่ขึ้นเด้อนะครับไฟไม่ขึ้นบอกก่อนแล้วบอกแล้วนะครับ ไฟไม่ขึ้นเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวถามหาไฟอีก
นะ ไม่ใช่ว่าส่งไปไฟไม่ขึ้นเราไม่เอาอย่างงู้นอย่างงี้
นะครับ
โดนนะครับนี่ครับ
นะครับ ครับ
โดนนะครับโดนค่าจัดส่งไปและกลับนะครับ
นะครับผม
ค่าเสียเวลาค่าแพ็ค
นะครับ ตัวนี้เป็นคมสันนะครับ
โดน
คมสันตัวนี้เป็น CS 8000นะครับผม 4,500 บาทอู้สวยๆเลยครับนี่สวยมากเลย ทำไมมันสวยไงฮะ
ตัว นี้ข้างในเดิมๆ
เดิม
นี่ขนาดไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวว่านี่เห็นไหมครับนี่
ครับนี่
เช็ดไปนี่
นี่ นะครับสวยจริงนะครับผม
สวยจริงนะครับยัง โอ้เก่าเก็บตัวนี้ฝาก็สวยใช่ไหม
นะครับ ตัวนี้ ฝาสวยมากเลยครับ ฝาอยู่ข้างหลังไม่เป็นนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรฝาก็สวย
ก็ดูแต่ตัวเนี้ยสวยครับผมนี่สวยมันก็สภาพสวยนะครับ
4,500 บาท
4,500บาทนะครับ
คมสัน CS 8000 เป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นอ๋อ
นะครับยังไม่รวมส่งเด้อนะครับยังไม่รวมส่ง
หัวนี่จะนับ
ตัวนี้นะครับเป็น power amp ประกอบใช่ไหม ตัวนี้
ตัวนี้เป็น power amp ของไอ้สุรเดชซาว
สุรเดซาว
สุรเดชซาว
ทำไมหม้อแปลงมันใหญ่จัง
หม้อแปลงหูถมหลัง
หัวไว้มือเนอะ
ไม่เวีย
มือสอ งเทือบเลยนะครับ
จะนับ
ก็ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนี้10คู่นะครับตัวนี้เป็น
10N
10P นะครับ
10N 10P
10P 10N นะครับผมนะครับข้างละนะครับผมตัวนี้ไฟขึ้นปกตินะครับผม
10P 20มาประมาณนี้แหละ ข้างละ 10คู่เลยนะครับแรงตัวนี้
ครับผม
2,000 วัตต์นี่กระเตื้อเฮบเลย
คาปาสีลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม
ขาปานี่100 โวลต์ 22,000 ไมโคร
นะครับผมนะครับ
ต่อตัวนะครับต่อตัว
บอกราคายังพี่
ตัวนี้
นะครับ
8,900 บาท
1,500 บาทนะครับ
เจือ
ยังไม่รวมส่งเด้อโอ้หนักนะหนักนะครับนี่หม้อแปลงจะนับนะลูกตาเอ้ย
ยังไม่รวมส่งหนักแน่นอน ไม่ 40ก็ 50 โลแน่นอนค่าส่งนี่มา500 600 700 800 900 1,000 แน่นอนแล้วแต่พื้นที่
นะครับ นะครับผม แล้วก็ มาถึงแอมที่แรงที่สุดนะครับผมในวันนี้นะครับในวันนี้
โอ้ อันนี้ใหญ่ยาว
นะครับใหญ่ยาว
ไม่ได้ถือตลับเมตรมาใส่ดูว่ายาวเท่าไหร่ลูกค้าจะได้ถูกใจนะ
นะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับ นะครับนี่ครับ
น่าจะยาวประมาณ 70-80 เซนมั้งนี่
ครับผม
จานทีบมีตลับเมตรไหมแถวเนี้ยเดี๋ยวจะวัดให้ลูกค้าดู
นะครับ นู่นตลับเม็ดอยู่นู่นครับตลับเม็ดอยู่ตรงนั้นนะเอามาให้ผมหน่อยครับ
อ๋อมาวัดดูหน่อยสิ
นะครับ
ว่ามันเดี๋ยวลูกค้าว่า
นะครับ
โอ้มันใหญ่ยาวจริงไหม
ยาวจริงไหมอันนี้ไม่รวมหูเด้อ
เอา ไม่รวมหูนะนี่
นะครับ64นะครับ
นะครับ 25 นิ้ว
25 นิ้วนะครับ
ถ้ารวมหูล่ะ
ถ้ารวมหูก็
หูหน้าหูหลังล่ะ
นี่ครับ 7ประมาณ29
27 28
เซนนะครับผม
29 นิ้ว
29 นิ้วนะครับผม
โอ้จะนับเอาจะนับไม่จะนับไม่รู้
จะนับนะครับ ตัวนี้นะครับหม้อแปลงเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ไม่มีผลอะไรเลย
หม้อแปลงไม่สวยแต่เสียงดี
เสียงดี
ใช้งานปกติ
ใช้ปกติไปคาราซีครับผมนี่
18คาราซี
ครับสวย
จะนับแล้ว
เมื่อกี้ก็คาราซีเหมือนกันไอ้ก่อนเนี้ย
ว่านึกคาราซีเลือๆตัวเนี้ย 8,900เลือๆเลย
คาราซีเรื่อยๆครับ นะครับผม
อ่ะตัวนี้
ตัวนี้ นะครับตัวนี้ 4,500 เองใช่ไหม ใช่ไหมพี่เดี๋ยวราคาผิดไหม
เอ๊ะราคาผิดไหม
นะ
อ๋อไม่เป็นไรลงแล้วขายราคานี้แหละยังไม่รวมส่ง
นะครับ
หนักนะครับค่าส่งนี่ผมคิดแพงหน่อยนะครับ
หนัก <laughs>
ค่าส่งนี่เริ่มต้นที่500 แน่นอนนะครับค่าส่ง
ตัวนี้ไฟขึ้นปกตินะ
เพราะว่าแพ็คยากแล้วค่าส่งมี300เกือบ400แน่นอนตัวนี้ค่าแพ็คก็100กว่าบาทแล้ว
นะครับ นะครับอู้ อันนี้คุ้มนะ
หนักจริง หม้อแปลงเห็นแต่ยังไงใหญ่มากเนาะพี่เป้
ครับใหญ่มากนี่นี่ผมไม่กล้าจับนะครับ
สูงด้วย ขายแต่คาปาก็ได้ 3,000 แล้วมั้ง1 2 3 4 5 6 7คาปา14ตัว
ครับผม นะครับ ใครไม่เอาพรุ่งนี้ผมขาย 5,000 นะครับผม
อ๋อ
นะครับ
วันนี้วันเดียวนะครับพรุ่งนี้ราคาขึ้น
วันนี้วันเดียว 4,500 บาท
4,500 บาทจะนับอันนี้เอา
นะครับพรุ่งนี้ 5,000 มาถึงอันนี้ AJ นะครับ AJ ตัวนี้ 3,000 VZ นะครับเดิมๆเลย6,000 โอ้ 5,900 บาทนะครับไฟขึ้นปกติจะเป็นไฟสีขาวเด้อตรงนี้นะครับไฟซิกแนลสีขาวนะครับเดิมๆนะครับดูไส้ในนะครับผม นี่หม้อแปลงเดิมไหมนี่เดิมนะ ไม่มีรอยซ่อมเลย
เดิมๆตัวนี้ผมเช็คแล้วเดิม
เดิมนะครับ
เดิมๆสวยข้างหลังนี่อุปกรณ์ครบสวิตช์
ครบนะครับ
ปรับอะไร
นะครับ
ครบหมดตัวนี้ 5,900 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ
นะครับผม
ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ว่าท่านอยู่ณที่ใดของประเทศไทยหรือว่าจะลาวเขมร
นะครับ นะครับ หรือจะรับเองทั้งหมดก็ยินดีนะครับผม
อันนี้ 6,900 บาทจะนับได้แค่นี้ฮะนี่
6,900 บาทอันนี้เป็นไฟหยดน้ำเด้อนะครับผมไฟหยดน้ำนี่
หยดน้ำเลย
นะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเด้อกระนุยนะครับ
พลึบ มูกระนุยนะคะอ๋อเดี๋ยวค่อยขายเอ้ยอยากจะขายบ่
นะครับผม อันนี้อยากขายแล้ว
ตัวใส่อยากขาย
หม้อแปลงใหญ่นะครับนี่หม้อแปลงใหญ่มากเลย
โอ้ทมนะ
หม้อแปลงเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับหม้อแปลงตัวนี้ 23 หรือ 9 นิ้วนะครับผม23 เซนเลยนะครับนี่นะครับวัวจะนาบ
คูณ
นี่
6 ครึ่ง
คูณ6นะครับตัวนี้เป็น
ตัวโทมคลังนะ
BUZ ไหม
ตัวนี้เป็น BUZ
BUZ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 คู่นะครับข้างละ8คู่
ตัวนี้ก็เดิมๆสวยๆเลย
8ข้างละ3นะครับ
ข้างในเดิมสวยเลยนะครับตัวนี้
ครับเดินสวยแข็งแรงนะครับผม
เนาะ 6,500ไอ้ 6,900 บาทยังไม่รวมส่ง
เฮ้ย นะครับใช้งานปกติ
เนี่ยลูกค้าเห็นรูปชัดเจนเจื้อมาเลย 6,900 บาทยังไม่รวมส่ง
นะครับจุดมาเลย นะครับผม
วันนี้สเลยหมอแปลงจะนับเลย
ตัวนี้หม้อแปลงจะหนาบนะครับตัวนี้
โอ้ยแต่หม้อแปลงทมๆเลยไงนะ
เป็น power ประกอบเหมือนกันเด้อตัวนี้
สเลยใจ PA 1,200 MK2 เย้ตัวนี้หน้าตาแปลกๆ
นะครับ นะครับ3,300 บาทตัวนี้ดัน 12 12 15ข้างละ2ถึง3ดอกได้เด้อ
3,300 บาท 28 นิ้วคาละ 2ยังได้เลยนี่วอย3บ้านๆนี่เหลือๆเลยหม้อแปลงก็ไม่ใช่ลูกเล็กหม้อแปลงของโรเยลนะครับนี่
เนี่ย นะครับ นี่นะครับ นี่
หม้อแปลงของโรเยลนี่
หม้อแปลงสูงขนาดนี้เลยนะครับ
สูงเกือบ7 นิ้วอ่ะ
นะครับผม
จะนับ
นะครับสูง7 นิ้วเด้อ
นี่ขาปลาและบอสนะครับซ้ายขวา
นะครับ ปลาระบดนี่นะครับ นี่
เอ้ยจะนับนี่การตลับเมตรวัติ
นะครับ นะครับวัดให้เลยครับวัดตามราคา
วัดตามราคา ตามราคานะครับได้ตามราคาวัดให้
นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่นะนี่17 นิ้วนะครับไม่รวมไอหัวนะครับไม่รวมหู
เนื้อจะนับ ไม่รวมหูนะครับ
นะครับผม
ถ้ายาวไปข้างล่างถึงปากด้วยยิ่งจะยาวเลยเวจะนับ 3,300 บาทยังไม่รวมส่ง
นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น M อะไรนี่
POP
POP นะครับ
ไม่รู้อะไรหรอก POP 300
350 วัตต์นะครับ RMS
RMS ตัวนี้วัดเทเนาะ
วัตต์แท้นะครับ RMS
1,900 บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับ ไปฟังในบ้านนะครับได้เลยนะครับสบายๆครั้บ
ยี่ฟังหน้าบ้านก็ได ฟังดบเจยังบายเลยนี่
นะฮะ
ส่วนยาง
นะครับ
บ่อน้ำมัน
โบน้ำมัน
กลางทะเลยังฟังได้ขอแค่มีไฟ
นะครับผมนะครับ ก็เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาซื้อนะครับตัวนี้นะครับ
เย้ยังไม่ได้เกี่ยวนานไปไม่ทันเขา
เกี่ยวแล้ว นะครับเกี่ยวแล้วครับตอนนี้ครับ
หมดคลิปนี้
นะครับ
ลงนี่ไม่ถึง1 ชั่วโมงหรอกพี่เป้ผมว่านะราคานี้
นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นแอมประกอบเหมือนกันนะครับผมอู้บอร์ดใดดีจะนับสวัสดีเต้ชมละตัวนี้นะครับสวิตช์จะเป็นซ้ายขวาเลยสวิตช์ที่1นะครับจะเปิดรวมหมดเลยนะครับแต่สวิตช์ที่2จะเปิดอีกข้างนี้นะครับผมนะครับเป็น2สวิตช์นะใช้งานปกตินะครับต้นราคา
ราคา
2,900 บาท
หรือโถเลยหมอแปลงสองลูกก็กินขาดแล้ว
นะครับหม้อแปลงสองลูกนี่ หม้อแปลงนะครับอ่ะวัดได้เลยนะครับ5 นิ้วนะครับลูกละ5 นิ้วนะครับ
เอาหมอแปลงเธอโรย
นะครับ
คาป่าข้างละหกตัว
นี่หกคู่1 2 3 4อ๋อครับป้า
ขาปลา บาท ทีอาร์ก็6 คู่ขาปลาก็6 ตัว
นะครับ
นะหมอแปลงไม่ใช่ 6
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 6คู่
หมอแปลง 2 6 คู่ไม่รวมค่าจัดส่ง
นะครับ มูลค่าจะส่ง
ไม่รวมอะไรใดๆทั้งสิ้น
นี่เป็นอะไร
นี่ที่ครับ QSC
QSC นะครับเสียงดี
นี่ QSC MX 2000A
นะครับตัวนี้
ตัวนี้แท้เลยแท้ USA เลยนะครับตัวนี้
แนะนำเลยนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับตู้ที่ตู้ไม่ได้ยินตู้เสียงไม่ดีแต่ทำให้ดีได้นะครับนี่จะเรือ
เดิมๆไหม
นะครับเดิมไม่เคยซ่อมนะผมว่านะ
เดิมๆเลยตัวนี้อ่ะ
มันไม่เห็นมีอะไรซ่อมนะ
เดิมๆเลยตัวนี้เจ้าของรับประกันว่าเดิม
นะครับ นะครับ
เดิมๆสวยเลย
เดิมเดิมเดิมยันฝุ่นเลยครับนี่ฝุ่นเลยครับนี่ฝุ่น
เดิม
นะครับ
เดิมจริงๆไม่รู้จะเดิมไปถึงไหนหรอก
นะครับหม้อแปลงสองลูกเด้อหนึ่งสองนะครับ
อ่ะ เอาเป็นว่า 6,500 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่ง
นะครับ นะครับผมวันนี้ผมมี mix นะครับ
บัตรเลย
mix มาขายนะครับนี่
อ๋อ700 บาท
700 บาทใช้งานปกตินะครับ
มิก
จะเป็นเอฟเฟกต์เอโคเด้อนี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เด้อนี่อ่านท่าเอฟเฟกต์บาทนี่700 บาทนะครับ
ประบาลเอฟเฟก
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ อยู่ที่เราเร่งว่าจะเร่งมากเร่งน้อยนะครับ
เดี๋ยวตำหนิหน่อย
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับนี่มีรูนะครับ เอาลิ้นไปลงเลียนะครับนี่นะค้รับผม
เอ ยเสยหนูเอาแล้วไฟขึ้นไหม
ไฟไม่ขึ้นครับ
นี่คือตำหนินะครับ
นะครับ ไฟไม่ขึ้นเร่งยังไงก็ไฟไม่ขึ้นนะครับทำยังไงแล้วทำใช้ออกทุกช่องนะครับออกเอฟเฟกต์ก็ออกในเมน
เสียงออกทุกช่อง
LR เด้อ
กดเช็คแล้วก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นนะครับ PDL ก็ไม่ขึ้นนะครับผม
เช็คเช็คเช็คก็ไม่ขึ้น
นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ
แต่หลกตาเพียติดอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยยาวแล้วนี่
นะครับ นะครับ ก็ cross นะครับ BDX ตัวละ
13 นาที
900 บาทนะครับ ใหม่ ๆ เลย
สภาพ 99% ตัวนี้ลูกค้าเอามา
99 นะครับ
turn ของนะครับผมตัวละ 900 บาทอีก
อีก 1% ไปแล้ว
1% สู้เรียกบัตรตามเรา
นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 234 XL นะครับผม
ตกหาย เอา EQ Orit
นะครับ ออริสนะครับ
1,500 บาท
ไม่ใช่ออริสนะ
ออยลิตเฮ้ยลิตจะนับออยลิตเนาะ
ออริสนะออริสนะครับผม นะครับ4,500โอ้ย4,500ตา1,500 บาทนะครับผม
1,500 หน่วย 1,500บาทครับผม
แล้วก็ อะไรนี่เอ็กเตอร์นะครับผมตัวนี้
EQ หน้าเขียวเอ็กเตอร์
1,800 บาท
1,800 บาทตำนี้
ตำนี้หักนะครับ นี่ผม
แต่ยังเคลียร์ได้ใช่ไหม
เคลียร์ได้เคลียร์ได้ครับ
เคลียร์ได้นะครับเอาลิ้นเลียเลียเคลียร์ก็ขึ้นบนได้เลย
ผมเคลียร์ไว้ตรงกลางแล้ว ครับ นะครับ ครับผม
นะครับ40 เฮิร์ตซ์นะครับที่มีปัญหาหัก
นะครับ
แต่ก็สามารถเอานิ้วแย่
ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟัน
นี่นิ้วแย่แค่นี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ขึ้นนะครับนี่เห็นแต่อย่างนี้
ครับผม นะครับ ไม่ แนะนำให้ boost นะครับ
นะครับ
นะครับ ไม่แนะนำแฟลตนะครับ
<laughs> ถ้าบูทต้องใส่ไปทุ่งนาแล้วลูกพี่เอ้ยเอา
ครับผมนะฮะ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์
DBX
DBX นะครับ
800 บาท
800 บาทนะครับ NTS 800 บาท
คอมเพรสเซอร์ DBX
นะครับ นี่
800 บาท
นะครับ
คอมเพรสเซอร์ NTS 800 บาท
อันนี้ modify นะครับไฟ delay นะครับผมตัวนี้มีกุญแจแถมให้นะครับ ท่านใดที่อยากได้นะครับ ตัวนี้ 1,400 บาทนะครับผม Pro Eurotech X Cross สองทางนะครับ 700 บาทนะครับ
700 บาท
อันนี้
ตอนนี้
ฟันนี่นะครับ ตัวนี้ 700 บาทนะครับผม
3 ทาง NTS 3ทาง700
สามทาง
บาทโอ้ย 800 บาท
นะครับ นะครับ อันนี้อะไรนี่
Cross NPE
ใช้งานปกติ
ใช้งานได้เป็นรุ่นเก่านะครับ 800 บาทด้านหลังเป็นโฟนไหม
ใช้งานปกติ นะครับลูกเก่าแต่ เป็น XLR นะครับผม
อ๋อด้านหลัง XLR ด้วยเอาเป็นว่าราคานี้นี่ตีกันตายเลยนะครับอ๋อ
นะครับ นะครับตีกันตายเลยนะครับ
800 บาทเอาทุกชิ้นเนี่ยยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่ง100
800 บาท นะครับผม
บาทต่อชิ้น
ตัวนี้เป็นอะไร
Power Mix
Power Mix นะครับ
Power Mix ยี่ห้อตามนี้เลยนะครับยี่ห้อตามนี้เลย
นะครับ นะครับ
ราคา 2,900 บาท
นะครับ2,900 บาทนะครับ เร่งได้นะครับ เร่งได้เด้อครับนี่เร่งได้
เอฟเฟกอะไรออกปกติ
ออกปกตินะครับ
16ไอมี16 16อะไรนะ 16
16 โปรแกรม
โปรแกรม
นะครับ16พาราติกนะครับ
อันนี้บลูทูธไหม
มีบลูทูธนะครับ
ตัวนี้มีบลูทูธในตัวด้วยนะครับผม
นะครับผมนี่
โอ้
มี USB เสียบการ์ดเสียบอะไรได้หมดเลยนะครับ
บลูทูธในตัวด้วย
นี่ เป็นนี่ power mix
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ
นะครับ อันนี้18คาราสีได้ไหมครับนี่
450 วัตต์บวก450 วัตต์แรงนะครับ
นะครับผม
15 นิ้วนี่ตู้ PS นี่ข้างละ1 ถึง 2 ใบได้เลยนะครับอันนี้ข้างหนึ่งอันนี้ข้างหนึ่ง
ได้ได้ นะครับ
ก็กลายเป็นอันนี้หนึ่งข้างกับอันนี้อีกหนึ่งข้างก็กลายเป็น
นะครับ
สองข้าง
นะครับผม
โอ้
อะไรอะไรเหรอ
วิ่งหมดโอ้ยสไลเตอร์
นะครับ
อ่ะใหญ่เตอใหญ่มุกใหญ่ประกาศโอ้ยตีบใหญ่อ๋อเลื่อนใหญ่หนองการให้ขนาดหนองการ
ตัวนี้ไม่นะครับ ตัวนี้ไม่ชัวร์นะครับ
เอาหัน
อันนี้ยี่อะไรนะ
ชัวร์24D
24D ไหม
24D
24D ตัวนี้
ตู ดน้ำเงินตูดน้ำเงิน
ตูดน้ำเงินนะครับผมตัวนี้
ตูดเป็นน้ำเงิน
นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ผมข้างซ้ายนะครับมาข้างซ้ายจะประมาณ ใช้ได้ประมาณ40 เมตรนะครับผมนะครับ แต่ข้างนี้นะครับ100 เมตรสบายๆเลยนะครับ ข้างขวา
เอาเป็นว่าข้างหนึ่งนี่20ถึง30
นะครับ
40เมตรได้แล้วแต่พื้นที่
ครับได้ ครับผม
อีกข้างหนึ่งนี่5 60 70 80 90แล้วแต่พื้นที่เมตรนะครับ
ครับผม นะครับ
ได้ตามเมตร
1,400 บาทนะครับ 1,400 เสาเบน
ยังไม่รวมค่าจัดส่งตัวนี้เป็นเสาแบนนะครับปกติราคาจะนี่หน่อยแต่ผมเผื่อนะครับตัวนี้น่ะจูนคลื่นหานะครับกว่าจะได้ราคาไอ้กว่าจะได้ไกลขนาดนี้นะครับเพราะตอนเอามาเนี่ย
เสาเบน นะครับ ครับผมจุดขึ้นหา
อีกข้างหนึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือจะ
ครับ
ได้ไม่ไกลได้ประมาณ10เมตร15เมตร
ไม่ถึงเลยตัวนี้ประมาณ
ประมาณ10เมตรไม่เกิน10 เมตรแต่ตอนเนี้ยเราจูนคลื่นได้แล้วนะครับก็ได้ไกล
10 เมตร นะครับ นะครับเป็นคลื่นใหม่ นะครับ
ได้ไกล
7 7
7กว่าเอาไป
7 9 794นะครับ
700 กว่า ถ้า794เป็นคลื่นใหม่นะ 794
ครับ 794กับ8003ครับโอ้ ประมาณโอ้แปด
803ถ้า 803คลื่นใหม่ไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ใช่802 804นี่แหละจำไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
นะครับ
1,400 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
ครับ ถ้าอยากแล้วเดี๋ยวเอาผมเปิดให้ดูนะครับ
ตัวนี้ค่าจัดส่งล่อแหลมนะครับผมจะเผื่อเลยอาจจะ150ถึง200แล้วแต่พื้นที่นะครับไม้ตัวนี้เนาะ
รอแหลม นะครับ แหลมล่อครับผมอันนี้สาย
อ๋อขายก่อนดิอยากขายอะไร
อันนี้ไหนอะไรไปไหนทำไมมันแดงทั้งหมดเลยครับมันแดงทั้งหมดเลยครับ
รัวนะเคย <laughs> อ๋อ อันนี้สิเลย
อันนี้นะครับเป็นสายนะครับ
เอาพับขึ้นพับขึ้น
นี่อ่ะสายอะไรนี่สายพ่วงลำโพง
เข้าหนึ่งเข้าหนึ่งออกสาม
เข้าหนึ่งออกสามนี่เป็นสายวายนะครับ
ตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้เลย
สายเทนะครับ
สายแดงดำนะครับตัวนี้แล้วเอามาใส่อะไรนะ
แดงดำนะครับ ใส่ตู้ลำโพงใส่ท่อหด
ใส่ท่อหด ใส่ท่อหด
นะครับอย่าหดทำพ่อนะครับผมนะครับผม
อ่ะ อันนี้เส้น
มีอยู่ที่เส้นนี่
สองเส้น
มีอยู่สองเส้นนะครับเมื่อกี้
เพราะว่าเอามานี่ขายหน้าร้านไปหมดเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ครับไม่เป็นไรนะครับทำให้ใหม่เลย
ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ เส้นละ350 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งเอาคู่นี้700
นะครับ นะครับ
บาทนะครับ
นะครับผม
ยังไม่รวมส่งนะครับเพราะว่าเราได้ม้วนละ 50 บาทเอง
นะครับอันนี้ นะครับ สายสัญญาณนะครับ ผมสีแดงนะครับผม
โอ้สายของใหม่อีกแล้วแล้วพี่
อันนี้ของใหม่เลยนะครับ อันนี้ของใหม่ยังไม่เคยผ่านใช้งานเลยครับ จะเป็น อะไรนะหัว XLR นะครับผม
เอา
มีอยู่6เส้นนะครับ
โฆษณาเลย
กี่ร้อยบาทดีนี่ครับของใหม่นะครับของใหม่เลยมือสองเราขายเส้นละ100มือหนึ่งเราขายเท่าไหร่ดี
ก็6เส้นตัวนี้เป็นสายไดนาคอมแท้นะครับ
ไดนาคอมแท้ครับผม
สายไดนาคอมแท้เลย
อะไรดี
ปกติเขาขายเส้นละ100
นะครับ
กว่าบาทเด้พร้อมหัวนะ
ขอ 120ได้ไหม
ก็เอาเป็นว่า6เส้นขอ700 บาท
นะครับ
เอา750 บาทรวมส่งแล้วกัน
ผมส่งไปเลยให้เลย
750 บาทรวมส่ง
750นะครับ750 บาทนะครับผมนี่นะครับ6เส้นนะครับของใหม่เด้อนะครับไม่ใช่ของเก่าไดนาคอมนะครับผม
สายไดนาคอมสีแดง อ่ะโอเค
นะครับ
มาพี่เป้
แล้วก็จะมีอันนี้ก่อนครับผมนี่
เอาตัวนี้เป็นดอก18 นิ้วนาโนวานะครับ180เนาะ
ครับ นะครับ
ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เลยสภาพสวยเดิมๆ
นะครับ สวยสวยครับ
ครับดอกละ800 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ
800 บาทถูกเท
800 บาทเท่านั้น 18 นิ้ว
นะครับ add ไลน์มาครับ add ไลน์มา
นาโนวา 180 ตัวนี้นะครับไว้3นิ้วนะครับ ตัวนี้
3 นิ้วนะครับ
คู่ละ8 2 16 คู่ละ 1,600เองนะครับ
โอ้ 1,600ครับ
โอ้ถูกๆนะครับพี่เป้
นะครับอ่ะ นะครับสายนะครับ
มันสริติด
สายอันนี้สายพ่วงตุ้นโพงนะครับยาวๆ
ถ้าตะมอดเฮย สาย Connect Pro
1 เมตรเด้อ1 เมตรนะครับ
เส้นละ
เส้นละ100 บาทนะครับผมนี่ from Hospecon เลย
ท่านอย
มีอยู่ 1,000 เส้นนะครับ
ากได้กี่เส้นท่านว่ามาเลยพอเราตัดขายให้ท่านได้นะครับ
แจ้งมา เพราะว่าตัดขายได้นะผมทำให้
อยากได้เม็ด50 2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด5 เม็ดใส่หัว
นะครับ
Speakon หรือไม่ใส่
นะครับ
ท่านอยากได้แบบไหนเราจัดให้นะครับตามนั้นเลย
นะครับ นะครับ อันนี้ตู้นะครับผมตู้ C นะครับ4ใบของใหม่เลยนะครับเป็นของทางร้านนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นชุดละ 4,900 บาทเท่านั้นเอง 4,900 เด้อของใหม่เด้อ
ยกไม้ 12 นิ้ว
นะครับพร้อมชุดแขวนเลยไม่รวมรอกเด้อนะครับรวมแค่บาร์นะครับบัตรบาร์กราวนะครับผมนี่นะครับ
ตามนั้นเลยนะครับเอามาต่อเลยสายลำโพงแท้
4,900 บาทนะครับ สายลำโพงแท้นะครับ U S S S F F นะครับผม S S S F นะครับใช่ไหม
SSF
นะครับอันนี้
ตัวนี้มีพวกเขาเรียกอะไรล่ะ ลูกศรชี้ไปทางตู้ลำโพงนะครับ
นะ ครับก็ทำให้นั่นเลย
2 คูณ 2.5 25 เมตร พร้อมหัว Speakon ของใหม่นะครับ
นะครับของใหม่
600 บาท
นะครับ
นะครับ ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ
นะครับมีอยู่สองม้วน
ค่าจัดส่งม้วนละ 100 บาท มีอยู่ 2 ม้วนนะครับ
นะครับ นะครับหรือ
หรืออยากได้ 4 ม้วน 5 ม้วนท่านแจ้งมาเพราะผมสั่งมาเป็นล็อตใหญ่
แจ้งมา เป็นของใหม่ใช่ไหม
ราคาถูกจริงนะครับราคาถูกนะครับ
ครับผม
ย่อมเยา
นะครับ
นี่
นี่
อีกชุดแล้วครับ
ชุดนะครับ 1,000
1,000 บาทรวมส่ง
ตัวนี้4คูณ 2.5 นะครับตัวนี้เป็นเกลียว
นี่เลยนะครับ นี่4 คูณ 2.5 ยาว 25 เมตร
นะครับนะครับ
สายลำโพงแท้
สารพงเทนะครับผมนี่นะครับผม
ยาวๆเลย 1,000ม้วนละ
ยาวเลย
1,000 บาทรวมส่งให้เลย
นะครับ
อ่ะพี่เป้ตรงนี้เสย
สเตย์โอ้ เอาสายนี้ก่อน นี่2คูณ 2.5 50 เมตรนะครับตัวนี้ม้วนละ900 บาทของใหม่
ปักนี่8 เมตรหรือ7 เมตรนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ
นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ
ท่านจะเอา100 เมตรก็ได้เพราะสามารถต่อกันได้เลยนะครับถ้าเอา100 เมตรเรารวมส่งให้นะครับ
นะครับผมนะครับ นะครับ
1,800รวมส่งให้
นะครับ
เพราะว่าหัวท้ายเนี่ยจะต่อกันได้อย่างนี้เลยนะครับ ตัวผู้ตัวเมียช่วงกลางที่ต่อครับเพราะเราทำไว้เผื่อท่านใช้100
นะครับ
เมตรนะครับ ลาก100 เมตร
ไซสตี้ นะครับ
350 บาท
310 บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะ ตัวนี้ยังไม่รวมส่งยังไม่รวมส่งนะครับนี่มีเยอะนะครับ
ยัง
ขอท่านที่สะดวกโอนหรือมารับเองนะครับผมนะครับ
อันนี้ไมลอย
ไมลอยเซเนเซอร์นะครับ SM SKM
SKM
9,000 9,000 ขายอยู่ 2,900 บาทนะครับผมนี่นะครับ
ถ้าส่งก็จะมีบวก100 บาทนะครับตัวนี้เสียงดีแนะนำเลยนะครับเสียงดีจริงนะครับแนะนำเลยนะครับ
นะครับนะครับ นะครับผม นะครับ นะครับ
หายากราคานี้นะครับส่วนมากเขาจะขายถูกกว่านี้หรือเปล่า
นะครับ ไม่
ไม่ใช่เนาะ
สายไม่โอ้ทำไมไม่ได้ลงราคานะ
อ๋อสายไม้นี่ราคาโนเตรบ้านไม่ได้เขียนไอ้นั่นมีใครมาเขียนผมว่าแปะได้แค่นี้แหละไอ้ลูกค้ามาผมมัวแต่คิดเงินครับเงินมันเยอะก็เลยคิดไว้เรื่อยๆหลายๆ
อ๋อ อ๋อ นะครับ ครับผม สายไม้นะครับเป็นไดนาคอมนะครับนี่นะครับ
เส้นละ600 บาท
เซนละ600 บาทเซนละ
รวมส่ง
20 เมตรวะ
20 เมตรไดนาคอมพร้อมหัวนะครับ
20 เมตรนะครับนะครับ
สายสเตอร์เนาะ
ครับผมไซสเตอร์
สายสีแดงนะครับ
ตัวนี้ network นะครับ1คูณ1นะครับใช่ไหม
ตัวนี้1 คูณ 1
1คูณ1นี่เข้าแหลมกลางแหลมนะครับ ใช่ไหม
ใช่ดังนั้น Twitter
ใช่นี่เข้า tweeter เข้ากลางแหลมจะเป็น ออกนะครับผม1คูณ1เลย4ตัวนะครับ 1,000 บาทนะครับรวมส่งไปให้เลย
1,000 บาทรวมส่ง ตัวนี้ไม่มากนะครับเสียงดีด้วยตัวเนี้ยมาพร้อมสายลำโพงแท้ของไดนาคอของคอนเน็กนะครับ
นะครับผม นะครับ นะครับ คอนเน็ก
แดงดำ
นะครับ
นะครับ มาพร้อมสายนี่2เส้นนะครับ
นะครับ
ในตัวหนึ่งนี่ไปทั้งกลางและแหลมนะครับ
นะครับ
ท่านไม่ต้องไปหาซื้อไอ้เม็ดละ 30-40 บาทนะครับ
นะครับ
เม็ดละ20 30 40 นะครับ
อันนี้ไว้กลางตู้ก็อันนี้ต่อเป็นกลางเป็นแหลมเลยครับผม
ครับ
นะครับ
สายจาก Speakon มาท่านก็ input มาเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่บวกลบ
นะครับ
input ตรงนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยนิ้วกริกๆนี่นะครับ
นะครับ in นะครับ in out นะครับ
นะครับอันนี้ใบตูนี่สิเลยนี่
ตัวนี้ ไม่ใช่นี่ขายรวมให้เลยครับนี่ขายรวมเลย
ขายรวม1 2 3 4กี่ตัว
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว
8 ตัวขาย500นะ
500พออ่ะ
500รวมส่งหรือไม่รวม
รวมส่งให้เลยอ่ะนะครับ
พี่เป้รวมส่งให้เลยพี่เป้ใจดีนะครับวันนี้พี่เป้ใจดีมากนะครับ
นะครับ นะครับใจดีนะครับผม นะครับซีนะครับร้านมณีนะครับผมตัวละ70 บาทนะครับ7ซับนะครับผมนี่มีอยู่หลายตัวนะครับ
ครอมแหลมเนาะ
คร่อมแหลมนะครับหรือจะคร่อมแม่ไม้ก็ได้นะครับผม
ไง
นะ
อ่ะไม่
นะครับอู้ตัวนี้สวยแต่อยากได้อ่ะนะครับ
ตัวละ500 บาท
นะครับเสียงดีไหม
ของเข้าแล้วนะครับหลายท่านถามมานะครับวันนี้จัดส่งไปให้ท่านผู้ใหญ่เล็กนะครับทางน่าจะเป็น
นะครับอันนี้อ่ะนะครับฟังเสียงนะผม
ที่นครปฐมหรือราชบุรีเดี๋ยวสิท่านซื้อของผมไปเยอะดูสิผมจำ
นะครับ
FC เหนียวแน่นไม่ได้
ผม
ท่านจะเดี๋ยวเราจะบรรยายถึงท่านผู้ใหญ่เล็กหน่อย
โอ้สวยมากเลย นะฮะ
ท่านดูคลิปแล้วท่านถูกใจนะครับบอกว่าตรงปกทุกอย่างนะครับ
โลเช็ค นะครับ
ถ้าไม่มีพี่เป้ท่านไม่อยากซื้อเลยนะครับเขาแกว่านะครับท่านผู้ใหญ่
นะครับผมขอบคุณมากๆครับท่านผู้ใหญ่นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับอีกคลิปนี้นะ
เอา ไลน์ของท่านชื่อผู้ใหญ่เล็กนะครับบอกจะไม่ผิดแน่นอนนะครับ
ผู้ใหญ่เล็กนะครับ แต่ไม่เล็กแน่นอนใช่ไหมครับ ไม่เล็กแน่นอน
บรือ
มือนะฮะ
จะนับโอเคนะครับหยอกท่านเล่นนะครับ
นะครับ นะครับ ยกท่านเล่นนะครับ
ก็ FC เหนียวแน่นนะครับขอบคุณมากท่านบอกว่าชอบมากนะครับพูดตรงไปตรงมาดี
ครับผม นะครับ
นะครับตรงไปแล้วก็ตรงมาถ้าขามาไม่ตรงนี่แสดงว่าขาเป๋เมาแล้ว
นะครับ ครับ ถ้าไม่ตรงนี่ก็เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลย
เมาไม่ตรงนี่เลี้ยวละลายเอานั่งก่อนอันนี้ซะเลย
นะครับผม อันนี้ไมค์ SM58 นะครับของทางร้านเองนะครับ
SM58 รุ่น SK ตัวนี้มีสวิตช์นะครับตัวละ500
นะครับผม จะมี
บาทเสียงดีขายดี
บอรายบอด ขายดีนะครับ
เสียงดีขายดี
ขายดีขายดีครับผมนะครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
หันเลเลยเลย
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรหันเลเลย
ครับ นะครับ
ก็ อ่ะเดี๋ยว มันก็24ก็นานพอสมควรนะครับเดี๋ยวรอบหน้าตู้ลำโพงอยู่ฝั่งนู้นนะครับหมดเลยเดี๋ยวท่านสนใจตู้ลำโพงตัวไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับไอ้กล่องแหลมคู่ละ กล่องละ200 บาทก็มีนะครับนี่กล่องแหลมเอาเป็นว่าพี่เป้มา
ครับผม
ก็ไม่มีปลายทางเนาะ
ครับขอบคุณสไลด์ซีคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับขอทั้งหมดได้ไหมนะครับ FC ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลย
นะครับซื้อไปเลยผมไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะสำหรับนี้นะครับกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกด subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับผมนะ
โน้ย โน้ย
ครับ
ตามนั้นแหละร้านนี้เล็กเท่านี้สวัสดีครับ